ผู้หมวดครับ
ว่า
วันนี้ผมมีเรื่องจะสอบถามครับ
สอบถามอะไร
เรื่องทหารใหม่ ปีใหม่โอกาสใหม่คืออะไรครับ
โครงการที่คุณว่ามาเนี่ยคุณไปมาจากไหน มันคือโครงการ ปีใหม่ทหารใหม่โอกาสใหม่คือนโยบายของรัฐมนตรีกลาโหม ในการสมัครทหารออนไลน์ ก็คือถ้าใครจบม.3 มาสมัครทหารออนไลน์2 ปีได้วุฒิม.6 นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายได้2ใครจบม.6 มายื่นวุฒิม.6 เป็นแค่ปีเดียวปวชปีเดียวปวส ปริญญาตรีสมัครมาเป็นแค่6 เดือนเข้าใจไหมครับ
ครับ
แล้วก็อีกเงินเดือนอีกตอนนี้นโยบายใหม่คือเงินเดือน 11,000 บาทไม่หักค่าประกอบเลี้ยงรับเต็มๆเลย แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าถ้าใครเป็นทหารเนี่ยโอกาสสอบนักเรียน10ก็มีสูงมากกว่าทั่วไปตอนนี้โควต้ามาเยอะแล้วอย่างปีนี้ก็ 2,000 กว่าอัตราโอเคไหมครับ
ครับ
มีอะไรไหมเนี่ย
มีครับ
อะไรอีก
แล้วโควต้าทหารที่ว่าสอบตำรวจ1,000 อัตราคืออะไรครับ
คุณไปเอาข่าวมาจากไหนคุณทหาร เรื่องโควต้าสอบตำรวจพันอัตราก็คือว่าตอนนี้รัฐมนตรีกลาโหมได้ทำ MOU กับตำรวจแล้วว่า ให้โควต้าพิเศษทหารออนไลน์หรือทหารทุกคนในการสอบตำรวจ1,000 อัตราโดยเฉพาะเลยก็คือใครจบม.6 และเป็นทหารด้วยเนี่ยสามารถสอบตำรวจได้ด้วยให้ตำแหน่งมาที่ 1,000 อัตราโอเคไหม
ครับ
เราจบม.อะไรมา
โมครับ
สอบได้ สอบตำรวจได้โอเคไหม
ครับ
ปีนี้สอบได้10ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละสอบได้10แล้วถ้ามีโอกาสก็สอบตำรวจด้วยโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคไหม
ครับ
ตามนั้นโอเคไหม
ผู้หมวดครับ
อะไรอีก
เครื่องราชของทหารคืออะไรครับ
<laughs> คุณนี่นะ เครื่องราชทหารก็คือว่าเป็นนโยบายของรัฐมนตรีกลาโหมเหมือนกันว่า ท่านมีนโยบายคือว่าทหารทุกคนที่เข้าประจำการครบ2 ปีเนี่ยจะมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้ส่วนผู้ปกครองพ่อแม่เราก็จะมีหนังสือเชิดชูเกียรติว่าเป็นการเลี้ยงดูบุตรหลานที่ได้รับประโยชน์รับใช้ชาตินั่นก็คือหนังสือที่จะได้ในตอนนั้นวันประจำการโอเคไหม
ครับ
ปีใหม่ทหารใหม่โอกาสใหม่ครับเป็นโครงการดีๆของท่านรัฐมนตรีกลาโหมครับที่ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่จะสนับสนุนการส่งเสริมการสมัครทางออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นการเงินเดือน 11,100 บาทโดยไม่หักเบี้ยเลี้ยงอันที่2ก็คือ โควต้าในการสมัครสอบได้10นะครับ 80% อันที่3ก็คือการทำ MOU ร่วมกับตำรวจในการให้โควต้าพิเศษในการสมัครสอบตำรวจของ ทางกองประจำการและอีกอื่นๆที่จะตามมาอีกเยอะแยะมากมาย